จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสละตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ ทุกที่เท่าไรไม่อาจนับมาคำนวณ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงือมธรรมคือฉากหลังกำลังใจ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรมคือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน
ความตายพรากทุกสิ่งจากชาตินี้ไปหมดสิ้น ไม่มีอะไรเหลือเป็นของบุคคลนี้อีกต่อไป แม้แต่ความทรงจำชาตินี้เกิดมาแล้วจำได้ไหมว่าชาติก่อนเป็นใคร อยู่ที่ไหน ทำอะไร หมดความเป็นบุคคลในชาติก่อนสิ้นเชิงฉันใด แม้ในชาตินี้ จะได้สร้างบุญทำกรรมใดมาแล้ว จะมีมานะในชาติ ตระกูล ยศศักดิ์ใดๆก็ตาม ก็จะต้องหมดสิ้น ไม่มีเยื่อใยในชาตินี้ภพนี้เหลืออยู่อีกเลยฉันใด ความตาย พรากจากทุกสิ่งโดยสิ้นเชิง ทั้งความคิด ความจำ ความยึดถือใดๆทั้งสิ้น ที่เคยเกาะเกี่ยวไว้ตั้งแต่เกิดจนเดี๋ยวนี้ ก็จะผูกพันยึดถือว่าเป็นตัวเราอีกต่อไปไม่ได้ การพบกันครั้งสุดท้ายก่อนตายจากไปนั้น ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะแสดงให้รู้ว่า เมื่อเห็นกันแล้วจะไม่ได้เห็นกันอีก เมื่อเห็นตอนเช้าก็อาจจะไม่เห็นตอนเย็น เห็นตอนเย็นก็อาจจะไม่ได้เห็นกันตอนเช้า ทุกคนเห็นความจริงว่า ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงหรือต่อรองความตายได้ จะขอเวลาต่ออีกไปเล็กน้อยก็ไม่ได้ ฉะนั้นการกล่าวถึงชีวิตของแต่ละคนก็ไม่พ้นจากการพิจารณาสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเป็นแต่ละบุคคล ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลย เมื่อพูดกันถึงผู้ตายก็ควรจะได้ระลึกถึงสภาพจิตในขณะนั้นว่าแยบคายหรือยังแทนที่จะเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ ที่ได้เข้าใจก็ควรจะเป็นความเบิกบานในธรรมะ ที่ได้เข้าใจความจริงอันเป็นสัจธรรมซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงถึงธรรมดาของการเกิดซึ่งต้องมีการตาย เมื่อเกิดแล้วที่จะไม่ตายนั้นไม่มี การตายนั้นก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ล่วงหน้าได้เลย เมื่อเข้าใจความจริงก็รู้ว่าความจริงเป็นสัจธรรม ชีวิตเราเป็นกระแสจิตที่เกิดดับสืบต่อกันทีละขณะจิตเรื่อยไป ตั้งแต่เกิดจนตาย กิเลสทุกชนิดเกิดขึ้นเพราะได้สะสมมาแล้วในอดีต เมื่อปัญญายังไม่เจริญถึงขั้นดับกิเลส กิเลสก็จะเกิดอีกอีกต่อไป ในอนาคต
ติดตามทุกท่าจะมาหรือว่าจะไป อาการเคลื่อนไหว เตือนใจไม่หมายจ้องอยู่ รู้ตัวทั่วพร้อมน้อมจิตดูกายอย่าคลายการรู้ ฝึกฝนทนสู้ การเป็นอยู่เพียงเห็นจำเป็น จอกแรงแรงค่อยเฝ้าคอยปรับผ่อนข้างใน ปลดวางคืนคลายเคยสับสนพ้นความลำเค็ญ ฝืนกันขั้นใจ มีอุบายมิให้เป็นเพ่ง เรียนรู้เพียรเห็น อารมณ์ของรูปและนาม ฝึกภาวนา ศึกษาเหตุผลภายใน ครองสติไว้หากหวั่นไหวคงมั่นไม่หวั่น น้อมใจเข้าดู เพียรรู้ทั่วทุกอาการ ยิ่งเพียรรู้หลัก ยิ่งพารู้เท่าตามทัน จิตปรุงแปรผัน สุขสันต์ทุกโศกศึกษา ตั้งใจรู้ว่า มายากลับหลอกวุ่นวาย เผลอพลอยพลาดไป จะมีเพียงทุกข์นำหน้า มีรู้เท่าทันจะเปลี่ ยนแปรผันเพิ่มพัฒนาเติมรอยยิ้มแก่ปัญญา ผ่านปัญหาจนไม่อาทร ตั้งใจรู้ว่า มายากลับกรอกวุ่นวาย เพลอพลอยพลาดไป จะมีเพียงทุกข์นำหน้า มีรู้เท่าทันจะเปลี่ยนแปลผันเพิ่มพัฒนา เติมรอยยิ้มแก่ปัญญา ผ่านปัญหาจนไม่ อาทร
นึกให้ที่นี่ตรงนี้นั้นมีเพียงเรา ผู้ปลอดโปร่งโล่งเบา ว่างสงบเย็นเป็นมุมสงัด ที่หลบมาหลีกเร้น ให้วันนี้เป็น วันของพระธรรม วันไม่มีญาติมีเพื่อนบ้านเรือนการงานไม่มีลูกมีหลานว่างเบาสุขล้ำปล่อยใจเข้าใน อ้อมแขนพระธรรม นี่คือความงดงามของชาวพุทธเราทุกคน นำความร่มเย็นกลับคืนเรือนชานเป็นของฝากลูกหลานแบ่งบุญกุศล เอาบุญเข้าบ้านให้เป นมงคล ต่างแทนน้ำมนต์รดให้ลูกหลานหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์ น่าคิดคำหนึ่ง พาจิตใจเข้าถึง ความสงบสุขสันต์ ไม่เป็นชาวพุทธ แต่เพียงในทะเบียนบ้านแต่เป็นผู้มีศีลทานร่มเย็นใต้ เงา พระธรรม นำความร่มเย็นกลับคืนเรือนชานเป็นของฝากลูกหลานแบ่งบุญกุศล เอาบุญเข้าบ้านให้เป็นมงคล ต่างแทนน้ำมนต์รดให้ลูกหลานหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์ น่าคิดคำหนึ่ง พาจิตใจเข้าถึง ความสงบสุขสันต์ ไม่เป็นชาวพุทธ แต่เพียงในทะเบียนบ้านแต่เป็นผู้มีศีลทานร่มเย็นใต้ เงา พระธรรม